เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สดช จัดงานแถลงข่าว 1 ปีแผนปฏิบัติการปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย และก้าวสำคัญในการขับเคลื่อน Medical AI โดยศาสตราจารย์ดรชูกิจลิมปิจำนง ผู้อำนวยการ สวทช ในฐานะเลขานุการร่วมของคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทย แถลงถึงผลการดำเนินงาน 1 ปีที่ผ่านมา โดยมีศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติมาร่วมกล่าวแสดงความยินดี
ประเทศไทยเนี่ยก็โชคดีนะครับที่เราได้มีแผนปฏิบัติการ AI ต้องขอขอบคุณต้องขอชื่นชมนะครับว่าเราทำได้ดี แล้วยังต้องทำต่อไปอีก แล้วก็หวังว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าทางด้านนี้มากขึ้น
สำหรับแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เป็นแผนเตรียมความพร้อมรองรับการพัฒนา AI ที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศในทุกมิติ โดยตลอด 1 ปีที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานที่สำคัญในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ผลงานด้านจริยธรรมและธรรมาภิบาล ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านพัฒนากำลังคน ตลอดจนด้านนวัตกรรมและการประยุกต์ใช้
แผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศนี้เป็นแผน 5 ปีนะครับ 2565 ถึง 2570 ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา ก็คือเรามีบุคลากรผ่านการอบรมกว่า 80,000 คน มีโครงการวิจัยและพัฒนาด้าน AI ในกองทุน R&D กว่าพันล้าน แล้วก็สตาร์ทอัพลงทุนเพิ่มจากการส่งเสริมของรัฐกว่า 600 ล้าน แล้วก็ในส่วนของ Government AI Readiness Index เลื่อนขึ้นครับจากอันดับที่ 59 มาเป็นอันดับที่ 31 นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจดูรายละเอียดผลการดำเนินงานเพิ่มเติมได้ที่ www.ai.in.th หรือ Facebook AI Thailand Community นอกจากการแถลงผลการดำเนินงาน 1 ปี ตามแผนปฏิบัติการปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยแล้ว ภายในงานยังมีการลงนามความร่วมมือเรื่องการวิจัยพัฒนาชุดข้อมูลและนวัตกรรม เพื่อต่อยอดการใช้ประโยชน์ด้านปัญญาประดิษฐ์ทางการแพทย์ เป็นความร่วมมือระหว่างกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ภายใต้การสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม หรือบพค โดยเป็นการนำเทคโนโลยี AI ไปช่วยพัฒนาเครือข่าย และแพลตฟอร์มบริหารจัดการข้อมูลเปิดด้านการแพทย์ ตัวอย่างเช่น การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้แพทย์สามารถคัดกรองผู้ป่วยโรคต่างๆ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว
เราจะช่วยกันเก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้ AI ได้มีโอกาสเรียนรู้ สามารถที่จะวินิจฉัยโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เป็นอะไรที่ซ้ำๆสำหรับบริบทประเทศไทย เราก็สามารถที่จะวางแผนการรักษาได้ดีขึ้นครับ
เบื้องต้นอาจจะมี 2 ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการที่ให้แพทย์เป็นคนกำหนดเพื่อเป็นการฝึก AI เป็นฐานข้อมูล จากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยจะมีความถูกต้องหรือเปล่า ยังไม่ต้องกังวลว่าโอกาสผิดจะเป็นยังไง มองว่าตอนนี้ AI อยู่ในส่วนของการช่วยเหมือนกับ นักบินผู้ช่วย
ตอนนี้เราทำเรื่อง chest X-ray กับเรื่องอ่านจอประสาทตานะครับ AI ก็เหมือนคนครับ ต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาสอนมันไปเรื่อยๆ ผมว่า cost สูงมาก การร่วมมือกันทำแล้วก็มีทาง n e t e c h มาช่วยดูแลตรงนี้จะให้ลด cost แล้วก็ทำสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
อย่างไรก็ตามความร่วมมือในครั้งนี้ นับเป็นตัวอย่างการนำ AI ไปช่วยยกระดับการแพทย์ให้มีความทันสมัย อีกทั้งเป็นก้าวสำคัญในการใช้เทคโนโลยี AI ไปช่วยผลักดันประเทศไทย ให้ก้าวไปสู่เป้าหมายของการเป็นศูนย์กลางการแพทย์ หรือ Medical Hub ของเอเชียในอนาคต
การที่เรามี AI ในมิติที่เมื่อมันพร้อมนะฮะเมื่อมีความแม่นยำมากขึ้นเนี่ยสิ่งนี้อาจจะทำให้ลดภาระงานของแพทย์แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวนะฮะ
การที่จะ train AI ให้ศึกษาจากข้อมูลเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ AI มีความแม่นยำมากขึ้น ตรงนี้ครับที่เป็น key สำคัญว่าทำไมคุณหมอจากโรงพยาบาลต่างๆ ทาง regulator แล้วก็ทางสวทช ถึงจะพัฒนาตรงนี้ร่วมกันเพื่อให้ขับเคลื่อนการเอา AI มาใช้ ในทางการแพทย์